ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสด แล้ววันนี้ก็คือเดี๋ยวจะออกไปกินข้าว ก็เลยมาแบบนี้ไม่มีวงไม่วิก วันนี้ทุกคนเห็นปกแล้วเนอะรู้ปกแล้วว่าจะมารีวิวอะไรก็คืออันนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือกันแดดค่ะจากแบรนด์Love Potion ค่ะ ก็คือ Sunday นั่นเองนะคะ เราสอยมาคือ Love Potion Sunday SPF 30 PA 3บวกนะคะ เขาบอกว่าเป็น tone up milk นั่นเองนะคะ ก็น่าจะมีส่วนประกอบของน้ำนมหรือเปล่านะคะ แล้วก็ Pure Sunscreen Brightening Day Cream นะคะ 20 ml เราซื้อมา 290 บาท แต่จริงๆ ซื้อผ่าน TikTok Shop คือช่วงนี้ชอบซื้อผ่าน TikTok บ้างเพราะว่าเราดูไลฟ์ใช่ปะแล้วเราก็ใส่ตะกร้า เสร็จแล้วมันก็จะมีส่วนลดส่งฟรี blah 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 อะไรอันนี้เราได้ช่วงส่วนลดมันเหลือ 230 กว่าบาทเองอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งฟรีด้วย แล้วก็เลยช่วงนี้คือชอบซื้อใน TikTok Shop เพราะว่ามันแบบถูกและดีคือเหมือนแบบ แม่ค้านั่งไลฟ์ใช่ปะแล้วเขาก็จะ swatch ให้เราดูนู่นนี่นั่นโน่นคือมันก็เป็นอีกทางเลือกคือบางทีแบบถ้าซื้อใน Shopee หรือว่า Lazada อย่างเงี้ยมันจะเป็น swatch ที่เป็นรูป ad ใช่ปะบางทีแบบซื้อมาแล้วสีอาจจะผิดเพี้ยน แต่บางทีถ้าเราแบบดูไลฟ์แล้วมันเขา swatch ในเหมือนแบบมือเขาอะไรเงี้ยเราจะพอเห็นสีได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนชอบซื้อใน TikTok Shop อันนี้ก็เลยสอยมาใน TikTok Shop นะคะ คือเขาบอกว่าใช้ทาทั่วหน้าก่อนออกแดด 15 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เด็กที่ต่ำกว่า3ปีเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ ข้างหลังก็จะมีเลขที่จดแจ้งขนาดก็คืออะไรอย่างนี้ วันผลิตวันหมดอายุอะไรแบบนี้คือกล่องน่ารักมาก แล้วก็แพคเกจจิ้งก็น่ารักมากๆวันนี้ก็เลยใส่เสื้อสีฟ้ามา เพื่อให้เข้ากับแพคเกจจิ้งของเรานั่นเองนะคะ คือเราอ่ะพยายามจะหาซื้อตัว Sun Kiss เนาะแต่ว่าหาไม่ได้เหมือนว่าทางแบรนด์น่าจะหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบตอนแรกจะเอามาเปรียบเทียบกัน แต่ว่ามันไม่ทันก็เลยเอามารีวิวนี้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าในความรู้สึกของเราคือตัว เดี๋ยวเราจะขึ้นไอตัว ad ให้ดูนะ คือมันเป็นอะไรที่ จะเปรียบเทียบระหว่าง Sunday จะเป็นยังไงSun Kiss เป็นยังไงคือความแตกต่างกันนะคะ คือ Sun Kiss เนี่ยเขาจะมีการผสมรองพื้นเนาะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นกันแดดเพียวๆนะคะ ก็เท่าที่ลองใช้เนี่ยปาล์มยังจึกๆในใจนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้ทำให้ปาล์มแบบ แย่เท่าไหร่นะคะสำหรับตัว Sunday นะ เราเคยรีวิว Sun Kiss ไปแล้วไปหาย้อนดูก็ได้ เดี๋ยวปาล์มจะลงที่ใบหน้าให้ดูก่อนครึ่งหน้านะ เขาบอกว่าตัวเองเป็น tone up เนาะก็จะปรับให้หน้าเรามีความกระจ่างใส1-2ระดับ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยอย่างนี้ แล้วก็ปาล์มรู้สึกว่าเนื้อมันนุ่มดีนะคะ แล้วก็คือแบบเกลี่ยง่ายอ่ะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้ดูครึ่งหน้านะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆอ่ะเป็นกลิ่นแบบอารมณ์กลิ่นแบบ กลิ่นน้ำแร่ในความรู้สึกของปาล์มอะดูเป็นกลิ่นน้ำนมกลิ่นน้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็จะเกลี่ยไปนะคะคือต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ต้องเกลี่ยดีๆเพราะว่าถ้าเกลี่ยไม่ดีพูดเลยว่าจะเป็นคราบขาวๆได้นะคะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเกลี่ยง่ายดีนะคะ เนี่ยแล้วก็มันก็ไม่ได้ปรับให้หน้าของปาล์มเนี่ยมีความแบบ bright อะไรขนาดนั้นเห็นปะมันยังดูเป็นผิวอยู่เลยอะเห็นปะมันยังดูเป็นผิวอยู่เลยนะคะ แต่แทบไม่แตกต่างกันเลยระหว่างแบบ before ที่แบบยังไม่ได้ลงกับ after ที่ลงแล้วเนี่ยเห็นปะมันจะมีความเหมือน bright ขึ้นเล็กน้อยสำหรับผิวปาล์มคือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่ขาวเหลืองนะคะไม่ได้เป็นคนผิวขาวแล้วก็จะมีพวกกระหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ไม่ได้ให้การปกปิดเหมือน sun kiss นะตัว sun kiss จะเหมือนปกปิดมากกว่านะคะ แล้วอันนี้ก็คือใช้ไป2ข้อนิ้วได้เลยโดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจอ่ะมันไม่เหมือน sun kiss นะที่จะใช้2ข้อนิ้วเพราะว่า กันแดดที่ผสมรองพื้นอ่ะจริงๆถ้าใช้2ข้อนิ้วมันอาจจะทำให้เราหน้าวอกหน้าลอยได้นะคะอันนี้ก็เกลี่ยไป เราไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะอันนี้คลิปเราซื้อเองนะแล้วเราก็ไม่ได้มาอวยเขาด้วยแต่ส่วนตัวเนี่ยเราก็ใช้ได้นะคะเนี่ยมันเกลี่ยง่ายมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เกลี่ยยากอ่ะแล้วก็คนที่ผิวเข้มก็ น่าจะสามารถใช้ได้เนื่องจากว่ามันไม่ได้ปรับ ให้หน้ามีความกระจ่างใสขนาดนั้นไม่ได้แบบโอ้โหเป็นเหมือนรองพื้นขนาดนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบ bright ขึ้นเล็กน้อยเนี่ยคือข้อสังเกตเห็นปะต้องเกลี่ยดีๆไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นคราบขาวๆแบบนี้ได้เนี่ยนี่คือข้อสังเกตของปาล์มนะคะเท่าที่ใช้อย่างเงี้ยตามไรผมไรคิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเกลี่ยไปดีๆนะคะ แล้วมันก็จะซึมไปที่หน้าโดยที่ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะใดๆนะคะเนี่ยคราบขาวๆอ่ะช่วงไรหนวดอะไรเงี้ย ต้องเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆเกลี่ยนะสำหรับตัว Tone Up Milk นะคะตัว Sunday ตัวนี้ จะถามว่าเกลี่ยง่ายไหมเกลี่ยง่ายแต่เนื่องจากว่ามันจะอาจจะทิ้งคราบ ความขาวๆไปได้นะคะ ซึ่ง ไม่รู้สิเป็นเพราะว่าหน้าเราหรือเปล่าหรือยังไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะคราบอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่ส่วนตัวเนี่ยพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันก็กลืนผิวคือ มันต้องเกลี่ยดีๆอ่ะมันต้องแบบระมัดระวังคือมันรู้สึกว่าอย่าง sun kiss อย่างเงี้ยเกลี่ยไปเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่มีคราบขาวแบบนี้นะคะแต่ Sunday อาจจะมีเล็กน้อยเนื่องจากว่าเขาเป็น tone up ที่มีสีขาวนะอ่ะเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยโดยใช้หน้าแบบนี้ไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะแต่งหน้าอะไรนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะไรกันบ้างแต่ว่าเนี่ยผิวอ่ะผิวดูแบบ ปกติมากคือดูเหมือนแบบ makeup no makeup ดูเหมือนไม่ได้ลงอะไรเลยคือแบบเป็นกันแดดที่ไม่ได้เพิ่มสีอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ โอเคทุกคนเราก็กลับมาจากการกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ลงเฉพาะกันแดด Sunday ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ไม่มีรองพื้นไม่มีคอนซีลเลอร์เลย ก็มีเติมคิ้วกับลงปัดแก้มเล็กน้อยกับทาลิปบาล์มเปลี่ยนสีแค่นี้นะคะ ก็ ออกไปข้างนอกก็แบบมันก็ไม่ได้เยิ้มได้ย้อยอะไรนะคะ แบบว่าโอเคมากมันแนบอยู่กับผิวดีมากๆนะ แล้วปั๊มก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็โอเคดีแบบมันไม่มีอะไรที่แบบไม่ดีขนาดนั้นยกเว้นข้อสังเกตที่บัมบอกคือต้องเกลี่ยดีๆ ถ้าเกลี่ยไม่ดีมันจะอาจจะเป็นคราบเป็นปื้ดขาวๆได้นะคะ ก็ตัวเนี้ยสำหรับตัวปาล์ม ชอบนะ อย่างแรกคือชอบแพ็กเกจก่อนนะเขาทำแพ็กเกจได้น่ารักมาก เป็นสีฟ้าน่ารักเวอร์ๆเลย สีฟ้าชมพูน่ารักเวอร์ๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ยโอเคนะปาล์มว่า 20 ml 290 บาท ถือว่าโอเคเลยสามารถใช้ได้เป็นเดือนนะคะ หลอดน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็ตัว tone up เนี่ยก็ไม่ได้ปรับให้หน้าวอกหน้าแบบหน้าขาวมากอะ่ะ แค่ปรับให้ผิว bright ขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็โอเค ปามว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการงานวันสบายๆผิวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีร่องรอยที่ต้องการปกปิดอะไรเยอะแยะ เพราะว่าถ้าเกิดต้องการการปกปิดเนี่ยอาจจะเพิ่ม step ไปที่กันแดดsun kiss ได้นะคะ เพราะว่าอันเขาจะเพิ่มการปกปิด เพราะเขามี รองพื้นผสม แต่อันนี้ก็จะเป็นงานแบบใบแบบเบาๆ bright อะไรเงี้ยไม่ใสๆวันธรรมดาวันไปกินข้าวไปข้างนอก แค่นี้เองอะไรเงี้ยนะคะ ใครชอบอะไรที่สบายๆก็แนะนำ Sunday ใครชอบอะไรที่มันมีการปกปิดขึ้นมา ก็ไปใช้ sun kiss เท่านั้นเอง คือเราอาจจะไม่ได้มีการเปรียบเทียบระหว่าง sun kiss กับ Sunday ให้นะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ซื้อแล้ว แล้วก็ sun kiss เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วก็ไปหาย้อนดูกันได้นะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อันนี้เราซื้อผ่าน TikTok Shop นะคะ เราจำไม่ได้แล้วว่าซื้อที่ร้านไหน เพราะว่า ดูไลฟ์สดอะชอบมากเลยนะ พอดูไลฟ์สดหยิบใส่ตะกร้า คิดเงิน wallet จบรอแค่เขามาส่งแค่นี้เองนะคะTikTok Shop อาจจะใช้ระยะเวลาขนส่งนานกว่าปกติอะคือเหมือนแบบ สมมติถ้าเกิดสั่งกับแม่ค้าโดยตรงเนี้ยอาจจะใช้เวลาสัก 1-2 วันถึงอะไรเงี้ยแต่พอ TikTok มันอะ3-4 วัน หรือว่าเขาจะมีกำหนดวันที่เขาส่งอะเช่นแบบสั่งซื้อวันที่ 1 แต่ว่ากำหนดส่งคือวันที่ 4อะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยสำหรับคนที่ซื้อผ่าน TikTok แต่ปั๊มรู้สึกว่า มันมีส่วนลดแล้วก็ส่งฟรีอะไรเงี้ยมันคุ้มค่ามากกว่าในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามปั๊มในโซเชียลมีเดียได้อื่นค่ะรีวิวจ้า by บริเอก Twitter หรือ IG @บริเอกแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.